คนร้ายเนี่ยไปยิงหมู่เปาเนี่ยเป็นสายตรวจนะฮะ
อื ม ค่ะ
อยู่ที่สภ.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาจนตายเลยนะครับตำรวจวันนี้ระดมกำลังลงพื้นที่ไปไล่ล่านะแล้วก็ไปพบเบาะแสจากกล้องวงจรปิดทั้งในจุดเกิดเหตุและพื้นที่ใกล้เคียงคาดว่าคนร้ายยังคงกบดานอยู่ในพื้นที่นี้นะครับความคืบหน้า10ตำรวจตรีอรรถพลบุญมีหรือว่าหมู่เปาอายุ
ค่ะ
28 ปีนะครับสายตรวจสภ.ปากช่องถูกคนร้ายใช้ปืนลูกซองจ่อยิงเข้าที่บริเวณหน้ากระสุนเข้าที่โหนกแก้มขวาคิ้วและจมูกสภาพเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับทั้งหมด7รูฮะโดนไปแบบจุกๆเลยนะฮะจนเสียชีวิตครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสายวัดเขาไทยสายยันอบต.ปากช่องจังหวัดนครราชสีมาเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เองครับทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบและได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตามเส้นทางที่คนร้ายหลบหนีนะครับพาไปดูจุดแรกนะครับอยู่บริเวณหน้าร้านขายของชำก่อนที่จะถึงจุดเกิดเหตุนี่ฮะเป็นกล้องจับภาพคนร้ายนะฮะโดยรถตำรวจแล้วก็รถคนร้ายเนี่ยขับตีคู่กันมาแบบนี้เนี่ยนะฮะ
อืม
ขับมาด้วยความเร็วเลยนะครับก่อนที่รถทั้งสองคันจะพ้นรัศมีกล้องไปจากนั้นคนร้ายก่อเหตุยิง10ตำรวจตรีอรรถพล
ค่ะ
จนล้มไปที่ข้างทาง
เออ
บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเลยนะครับ
ค่ะ
จากนั้นคนร้ายขี่รถผ่านเข้ามาร้านขายก๋วยเตี๋ยวแล้วก็หน้าปั๊มน้ำมันผ่านไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับและนี่เป็นภาพสุดท้ายนะฮะเป็นภาพจากกล้องของอบต.ปากช่องที่คนร้ายขี่รถหลบหนีก่อนที่จะเลี้ยวโค้งเลี้ยวขวาหายไปแบบนี้เนี่ยนะครับเจ้าของร้านที่ บันทึกกล้องวงจรปิดเอาไว้ได้เล่าให้ฟังว่าหลังจากที่กลับมาจากการเตะฟุตบอลก็มานั่งพักผ่อนที่หน้าร้านเนาะสักพักเห็นรถตำรวจแล้วก็รถของผู้ก่อเหตุที่ขับตามกันมาไม่นานได้เสียงปืนดังขึ้น1นัดครับลูกน้องที่ร้านเดินไปดูปรากฏว่าพบตำรวจถูกยิงแต่ไม่เห็นรถของผู้ก่อเหตุแล้วนะครับคาดว่ายิงเสร็จปั๊บรีบขี่รถหลบหนีไปทันทีขณะที่ชุดสืบสวนทั้งจากภูธรจังหวัดตำรวจภาค 3 แล้วก็สภ.ปากช่องวันนี้ครับมาระดมลงพื้นที่กันหาข่าวแล้วก็ไล่ล่าติดตามตัวคนร้ายโดยเฉพาะเส้นทางที่คนร้ายก่อเหตุอยู่บริเวณชุมชนมออีแดง
อืม ค่ะ
ผ่านชุมชนหนองกระจะถนนคู่ขนานทางรถไฟผ่านไปหมู่บ้านหนองน้อยนะฮะบริเวณนี้เลยนะครับเบื้องต้นคาดว่าคนร้ายเป็นคนในพื้นที่และยังคงกบดานอยู่ไม่ไกลจากจุดเกิดเหตุคาดว่าไม่เกินวัน2วันนี้น่าจะติดตามจับกุมตัวคนร้ายได้ส่วนศพของ10ตำรวจตรีอรรถพลตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลมหาราชนะครับญาติญาติได้ติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดวัดโป่งกระสังตำบลหนองน้ำแดงอำเภอปากช่องบอกกับผู้สื่อข่าวสั้นๆว่ายังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์เพราะยังเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
ค่ะ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8